สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายวันนี้พามาชม ว่านเศรษฐีนะคะ นี่ ปลูกในกระถางนะคะ นี่ อันนี้คือ ออกดอกด้วยนะคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อาโก นีมานะคะอาโกนีมานะคะ นี่ เป็นไม้ประดับไม้มงคลไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ นี่ทุกบ้านต้องมีนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเอ่อ เรือนในกับเรือนนอกนะคะ อันนี้จะเรือนในนะคะ นี่ค่ะ เรือนในก็จะมีหลักเอ่อมีแบบ สีขาวอยู่ด้านในนะคะ สีเขียวจะอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ถัดมาก็จะเป็นเรือนนอกนะคะ เรือนนอกจะมีสีขาวอยู่ด้านนอกนะคะ สีเขียวจะอยู่ด้านในนะคะ ใบนิ่มๆนะคะ ใบนิ่มๆเนี่ย ตระกูลมหาเศรษฐีทั้งหลายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เงินไหลนะคะ เงินไหลมานะคะ โอ้ เยอะแยะมากมายค่ะ สวยงามมาก เยอะมากจริงๆค่ะ สวย นี่คือต้นจันผานะคะ ดู นี่คือลูกจันผา สวยงามสุดๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาธรรมชาติสวยๆมาฝาก